กบ้านนะครับก็สนใจเริ่มรวมตัวมาเรียนรู้ครับแล้วก็ช่วยกันประดิษฐ์แล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับโดยนำเรือมาท้าประลองความเร็วกันนะครับสร้างสีสันสนุกสนานกันตลอด ณัฐวัฒน์เล่าให้ฟังว่าเริ่มประดิษฐ์เรือไม้ดีดหนังยางนะครับตอนปี 2550 ตอนนั้นเนี่ยไปอาศัยดูแล้วก็หัดทำจากชาวบ้านในหมู่บ้านที่ไม่ไกลกันนักนะครับพอเริ่มมีความรู้ความเข้าใจก็มาดัดแปลงวิธีการทำเป็นสูตรของตัวเองครับทั้งการตกแต่งแล้วก็กลไกตามสูตรตัวเองที่ใช้แรงดีดของหนังยางหมุนใบพัดด้านท้ายครับก็ทำให้เรือไม้เนี่ยจะพุ่งไปตามระยะทางแล้วก็แข่งกันว่าลำไหนของใครจะไปได้ไกลกว่ากันแล้วก็เร็วกว่ากันนะครับรวมทั้งยังทำเรือหางยาวจำลองหลายขนาดโดยอาศัยประสบการณ์ที่เขาเป็นฝีพายเรือมาก่อนกว่า 20 ปีครับลงแข่งขันมาหลายสนามเหมือนกันรวมทั้งยังเป็นนักพากย์เรือยาวด้วยครับตั้งแต่ตอนปี 2556 จนถึงปัจจุบันนานกว่า 11 ปี